พอวันที่1 มกราหนังสือฟ้องหย่ามาเลยก็จะหย่า จะขอเงินทั้งหมด 5,000 ล้านเจ๊บอกเอางั้นเลยเหรอเอาตรงไหนให้ 5,000 ล้านสมบัติเยอะแยะเนี่ยแบ่งออกมาสิถ้าเจ๊ไม่หย่าเจ๊จะไม่เหลืออะไรเลยบอก เอางั้นเลยเหรอโอ้โหถ้างี้กูไม่หย่าหรอกสู้กันมาเลยถ้ามันจะไม่เหลือเพราะสู้กับมันให้มันไม่เหลือไปคือจริงๆตอนหย่าเราก็ร้องไห้นะน้ำตาไหลพูดอะไรเดี๋ยวน้ำตาจะไหลอีก ชีวิตมันอย่างนี้ได้ไงว่ามันบัดซบนะก็คิดอย่างนี้ ก็พยายามแล้ว แต่มันเอาไม่อยู่จริง
ค่ะ
ๆมันก็เอาไม่อยู่ก็พยายามแล้วทนทน อาจจะต้องอย่างนี้กูก็เอาวะ
อืม
สู้ก็สู้ไป
ค่ะ
พอมาแบบนั้นเสร็จพอถึงวันนั้น นอนอยู่ก็มีองค์มาบอกเลิกไปฮะ อยู่อย่างเงี้ย ไฟลุกทุกวัน มีความสุขเหรอแก่ๆเนี่ย ไม่อยากมีความสุขบ้างเหรอ ไอ้สมบัติที่มีทั้งหมดน่ะ มันเป็นกระดาษวอลเปเปอร์ไหม เคยไปหยิบมาดูไหมถามจริงๆเคยมองบ้างไหมในฝันพวกนี้เลยนะ ไม่เคยมองเลย เสียดายทำไม ให้มันไป เราหาได้เยอะกว่านั้นหลังจากเลิกแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความสุขคืออะไรแล้วเราจะมีมากกว่านั้นอีกเยอะพอตื่นขึ้นมาเสร็จก็มานั่งนึก ก็เรียกลูกไอ้คนโตที่เลี้ยงไว้อยู่กับเรา ไปบอกมันใช่ไหมมันจะเอาอะไรมันจะเอานู่นเอานี่เอานู่นเอานี่เอาหมดเลย คือมึงเลือกที่ได้เงินหมดเลยไอ้ที่ไม่ได้เงินให้กูอ๋อไม่ ให้อย่างนี้ ตรงนี้ไม่ให้ ถ้าให้อย่างนี้มึงกูสู้กันต่ออ่ะมันก็เลยเอาก็จริงๆให้เงินสดไป300 ล้านจริงๆฉันน่ะให้ DHI สืบมันขโมยไป300 กว่าล้านซื้อคอนโดที่ชะอำแอบซื้อ แล้วก็คนขายบอกเฮ้ยสามีพี่เอาผู้หญิงมาดูด้วยเราบอกเอาเหรอช่างแม่งอยากเอาไปไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่จริงๆเจ๊เล้งทำงานอีก2 ปีก็ได้เงินที่ให้มันไปหมดนั่นน่ะคืนมาหมดบู๊สุดฤทธิ์เลย
ค่ะ
สู้แบบทำงานหัวชนฝาต้องให้ได้เงิน
สรุปตอนนั้นต้องให้ไปเท่าไหร่คะ
รวมสมบัติด้วย700 กว่าล้านถ้ารวมที่มันขโมยด้วย1,000 กว่าล้าน
รวมเวลาทั้งหมดแห่งการใช้ชีวิตคู่แบบที่เราก็ไม่ได้เริ่มต้นจากความรักทั้งหมดกี่ปีคะ
40 กว่าปี
ใช่ไหมคะตลอดระยะเวลานั้นมันมีเรื่องเกี่ยวกับแบบนอกใจหรือเขามีคนอื่นอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
คือ มีคนมาบอกเห็นไอ้นั่นไปกับผู้หญิงนั่นนะช่างเถอะวะเราก็ทำงานไม่สนใจก็มาหลังๆเนี่ยก็จะมีไอ้เพื่อนบัญชีแก่ๆที่ไม่มีผัวก็มาที่บ้านเลย
อืม
ขึ้นไปซุกซิกกันชั้น4ออฟฟิศมันมาทุกวันเดี๋ยวพากันออกไปเดี๋ยวพากันเข้ามาสุดท้ายไอ้ผู้หญิงแก่ๆพวกนั้นก็มายืนหน้าห้องเจ๊เล้งตรงที่มีแคชเชียร์มาซื้อของเหมือนนี่กูมานะมึงเห็นไหม
อืม
เราก็เห็นว่าช่างน้ำอยากมาช่างเถอะอย่าไปสนใจมันเลย
ค่ะตอนที่ถูกฟ้องหย่านั้นเราถูกฟ้องหย่าด้วยเหตุผลคือ